นอนสบายเลย โอ้โห นอนแบบแผ่สามสลึงเลย โอ้ โอ้ มาหน่อยสิทำอะไร มารุ มารุจัง ทำอะไรลูก ทำอะไร ทำอะไร มาเร็วหันหน้ามา หันหน้ามาก่อน ไม่ต้องเอาตูดออกมา หันมาก่อน
สบายจริงๆนะเนี่ย ทำไมถึงนอนสบายอย่างนี้นะเนี่ย โอ้โห หลับตาเลยอะหลับตา นอนสบายหลับตาเลยเนอะ ใครนะเนี่ย โอ้นายหนุ่มหล่อที่สุดเลย มารู้จัง มารู้จัง มารู้จังคงเก่ง นอนอย่างเดียวเลยเหรอลูก พุงก็ป่อง มารู้จัง บ้านนี้เอาแต่นอนอย่างเดียวเลยนะ อะมิมี่แอบมองไปหามิมี่สิ มิมี่มองอะไรคะ ไหนขยับเข้าไปดูอีกหน่อยสิ
แท้จริงของตัวเองว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีกว่านี้
ว้าย ทำโมโหอะไรหางกระดิกไปกระดิกมา ทำอะไรอยู
ไม่ต้องเสียใจ
่ ชึบ ชึบ
ไม่ว่าพ่อ
หันมา รู้จังมารู้จัง หลับแล้วเหรอคะ ไหนแอบดูลูกตาหน่อยสิว้ายยังไม่หลับเลย หลับหรือยังหลับหรือยังแกล้งนอนหลับอะหลับตาอะหลับหลับไหนเละมุยแล้วเหรอ อาสลีปิง <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมารู้จัง พ่อเธอไปไหน อุ้ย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  อุ้ย ชิบิไปไหนชิบิไปไหน มองดูมิมี่เหรอ ไม่ต้องไปดูเขาหรอก ก็เอาแต่เขย่า ร้อนไหมโอ้ โอ้โหนอนจริงๆเลยนะเนี่ย นอนจริงๆเลยใครจะดูหนุ่มหล่อมาฟอดหนุ่มหล่อกันได้ไหมจ๊ะ